สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะวันนี้จะมารีวิวทีมนะผม เป็นทีม Manchester United นะผม นี่เราจะมารีวิวทุกตัวนะครับผม เริ่มมาที่ Rashford สถานะ เก้าสิบเก้า นี่โคตรเยอะเลยนะ โอ้สุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดมากคนนี้ สปีดนี่เก้าสิบ หมดละ ต่อไปครับผม คริสเตียโนโรนัลโด เขายังอยู่ที่แมนยูอยู่นะ <laughs> อันนี้เป็นแมนชุดแมนยู full team นะผม เล่นได้หลายตำแหน่งมาก ดูดิ ไปเลย อื้อหือสุดยอด เปิดมาก็เก้าสิบแล้วทุกคน สปีดขั้นต้นอยู่ไหนวะ สปีด สปีดเจ็ดสิบแปด โอ้ย ว่าทำไมเป็นช้าๆ ต่อไป ซันโช ชอเดียน ซันโช สูงร้อยแปดสิบนะครับผม ใช่ไหมวะ น่าจะใช่ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวา Position เกม เก้าสิบเก้า Quick Center เก้าสิบเก้า Long Ball Control Counter น่าจะเน้นการบุกมากกว่านะ Position เกมนะทุกคน โอเคทุกคนไปต่อ เปิดมาก็เก้าสิบแล้วซันโช สปีดแปดสิบห้า ถือว่าเร็วนะ โอเค บรูโน่ผมต่อไป บรูโน่ เฟอร์นันเดส วันนี้มาทำใบขับขี่รถยนต์ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปอยู่ใจเย็น วัยรุ่น เขียวหมดเลยอ่ะ เฟอร์เดสเจ็ดสิบสองเอง ทำไมมันวิ่งเร็วจังมันเจ็ดสิบสอง เออ งง เดี๋ยวมันจะทำสปีดเก้าสิบนะ ไม่ได้อะเราอัพมาถึงนี่แล้ว มันรียังไงวะ รี อันนี้แม็กเทอร์มินอลนะครับผม ปั๊บ มาดู สูงร้อยเก้าสิบสามนะวะ เก้าสิบหมด เก้าสิบห้า สปีดเท่าไหร่ เจ็ดสิบหก พอได้อยู่ มาดูเฟสเฟสเฟสเฟ่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เฟสเป็นกองกลางนะครับผม กองกลางหน้ากองกลางตัวรับ เล่นได้สองตำแหน่ง สถานะ แปดสิบ เลยนะ เขียว เขียวเยอะมากเลย เขียว สปีด แปดสิบสาม ต่อไป มาเลเซีย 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 มาเลเซียนี่น่าจะโหดเลย การรับบอลนะ tackling speed แปดสิบเก้า stamina เก้าสิบ balance แปดสิบเอ็ด ของบอลดีเล่นดีคนนี้ ต่อไป วารานไม่ต้องโหด ไม่ต้องสืบ Varane โหดอยู่แล้ว คิดดูเถอะ คอยดู ช่วงกลางนั่นไง อันนี้คือตัวรับนะครับผม Defense Siri ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วย Tackling ครับผม Tackling เก้าสิบเอ็ด อะไร อะไร อะไรชั่นวะ แปดสิบห้า เก้าสิบ ถือว่าสุดยอดนะ เป็นกองกลางที่สุดยอด เอ้ย กองหลังที่สุดยอดมากเลย ต่อไปครับผม ลิซันโด มาร์ติเนส มาร์ติเนส โอ้โห สุดยอดเลย แปดสิบ แปดสิบแปด เก้าสิบสอง แปดสิบเจ็ด สปีดเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ถือว่าเร็วอยู่ น้อยกว่าวาราน วารานตรงนี้จะเก้าสิบ ตัวตัวนี้แปดสิบสอง ต่อไป แม็กเกรย์ แม็กเกรย์นี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ผมเอาไปเล่นตรงข้าง เพราะว่าถ้าเอามาอยู่ตรงกลาง มาร์ติเนสจะพลังน้อยมากเลย ถ้าอยู่ตรงข้าง โอ้โห แม็กเกรย์สุดยอดเลย แปดสิบแปด แปดสิบแปด เก้าสิบ แปดสิบเก้า การเข้าบอล การสกัดบอล ถือว่าโอเคมาก Physical Contact เก้าสิบ แต่ตัวนี้น้อยกับตัว balance น้อย แสดงว่าเล่นบอลไม่ค่อยนั่น มาดูพ่อหมอเด็กอาร์ทุกคน การเซฟบอลของเขา เก้าสิบเก้า สองอันเลยวะ เราต้องอัพความเร็วให้พ่อหมอเด็กอาร์ ประตู แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด สปีดเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูกัน สปีดไม่มีอ่ะ อ๋อไม่มีห้าสิบห้าสิบหก ถือว่าดีนะ พลัง พลังการรับบอลนี่ถือว่าดี แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แปดสิบสาม แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ถือว่าโอเคนะทุกคน โอเคทุกคนไม่ถูก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ นี่ก็มารีวิวทีมให้นะทุกคน อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับผม บาย